รีวิว Dodge Ram กระบะสัญชาติอเมริกันที่สะกดทุกสายตา หากพูดถึงกระบะที่ผสมผสานความหรูหรา พละกำลังและเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างลงตัว หนึ่งในชื่อที่มักถูกกล่าวถึงอยู่เสมอคือ Dodge Ram รถกระบะฟูลไซส์จากสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชื่อในด้านความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและรีวิวเจาะลึกกว่าทำไม Dodge Ram จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ดึงดูดสายตาผู้ใช้ทั่วโลก ดีไซน์ที่ทรงพลังและโดดเด่น สิ่งแรกที่ทำให้ Dodge Ram แตกต่างจากคู่แข่งคือดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและเต็มไปด้วยเสน่ห์ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ผสานกับไฟหน้าเลดที่ให้ลุคทันสมัยแต่ยังคงความบึกบึนในสไตล์กระบะอเมริกัน ตัวรถมีมิติที่ใหญ่และยกสูงทำให้ดูสง่างามบนท้องถนนไม่ว่าจะจอดนิ่งหรือวิ่งสวนมา Dodge Ram ก็ดึงดูดทุกสายตาได้อย่างง่ายดาย ภายในหรูหราสะดวกสบาย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ SUV หรูมากกว่าจะเป็นกระบะทั่วไปเบาะนั่งกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุพรีเมียมอื่นๆ แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอ Infotainment Uconnect ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจากแบรนด์ชั้นนำช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง สมรรถนะเครื่องยนต์ที่เหนือชั้น Dodge Ram มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบแต่สิ่งที่ขึ้นชื่อคือเครื่องยนต์ HEMI V8 ที่ให้กำลังมหาศาลการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาอย่างดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่กระด้างจนเกินไปอีกทั้งยังสามารถบรรทุกของหนักหรือใช้ลากจูงได้อย่างสบายใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เจ้าของกระบะหลายคนต้องการ เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Dodge Ram ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ออกเดินทาง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางไกล ความคุ้มค่าที่เกินราคา แม้ Dodge Ram จะมีราคาสูงกว่ากระบะทั่วไปแต่เมื่อเปรียบเทียบสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สะท้อนตัวตน ความเป็นผู้นำและไม่เหมือนใคร Dodge Ram คือคำตอบที่ลงตัว สรุป Dodge Ram ไม่ใช่แค่กระบะสำหรับใช้งานทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและสไตล์อเมริกันอย่างแท้จริงเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ขับแล้วมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทำได้ทุกอย่าง และยังสะกดทุกสายตาบนท้องถนน Dodge Ram คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด